สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราทริปดันทุลังมันเป็นยังไงทริปเนี้ย
อยากรู้ใช่ไหมครับว่าทริปนี้มันดันทุลังยังไง ซึ่งเราไม่รู้จะไปไหนกันดีอ่ะเรามีตัวเลือกทั้งหมด 5 ตัวเลือก เราเลยนี่จะสุ่มว่าเราจะได้ไปที่ไหนเดี๋ยวสุ่มเอาที่ไหนเราจะไปที่นั่นกันเลย รอดู เอายังไป อ้าว โอเค นี่นะครับ ผลคือ วัดบางฉลงนอก ซึ่งไม่ไกลจากวิทยาลัยเราหรอก เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวัดบางฉลงนอกเราอ่ะมีอะไร ซึ่งการเดินทางของเราก็คือรถส่วนตัวของพวกเรานั่นเอง พร้อมยัง พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วยังไปแล้ว
พร้อมยังวัยรุ่น
สองแล้วไปไป
ไป
ใจ เจ็บก็ทนเหนื่อยก็ยอมบังจะขายเอาทั่วไม่นายจ้า แจกรอยยิ้มเก็บอารมณ์ความอ่อนล้าเอาไว้ข้างใน ลดได้ไหมไอ้บังบังไม่ได้อะไรโปรดเห็นใจ แค่ไม่กี่กะตังอาจจะทำให้ลูกไอ้บังคนนี้วันนี้ ได้เรียนหนังสือ บังทำผิดอะไรอย่าเลยอย่าทำ ช่วยบังหน่อยได้ไหมเศษเงินเศษทานที่คุณนั้นมี หากไม่มากเกินไปบังขอ จะทำบังทำไม ทำบังทำไม ทำบังทำไม ทำบังทำไม
แต่ เรามาช้าไป สรุปเราไม่ได้ทำบุญครับ แต่เรามาด้วยใจครับ เดี๋ยวให้อาหารปลาดีกว่า ไป
ลุย
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ
ที่มาประวัติของวัดโดยสังเขปนะครับ วัดบางฉลงนอกตั้งอยู่เลขที่ 60 หมู่ 1 ถนนเทพารักษ์ ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ สังกัดคณะสงฆ์ สหานิกาย ที่ดินที่ตั้งวัดมีเนื้อที่ประมาณ 37 ไร่อาณาเขตก็ประมาณนี้ทิศเหนือเป็น อะไรวะ จดถนนสาธารณะ อันนี้ตัดออก
ครับ เราอยู่จุดไหนครับเราอยู่จุดนี้นะครับทางเข้านี่ ซูมไปไม่เห็นนะเพราะเราไม่อยู่นี่คือขนาดโดยรอบของวัด
เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ใหญ่เท่าตัวผมเลย เห็นไหม
<laughs>
มี 23 ตึก 23 อาคาร
23อาคารรวมสิ่งก่อสร้าง ติดแม่น้ำติดคลองบางปลา ติดถนน เดินทางสะดวกเฮ้ยสะดวก เข้าถึงได้ง่าย การพนันดี เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราจะพาไปดู บรรยากาศแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเหมือนมีที่ออกกำลังกายสำหรับเด็กสำหรับ คนที่รักสุขภาพนะแต่ที่วัดก็มีเหมือนกัน นี่นะ ดูดิ ดูดิอะไรเนี่ยนี่จะทำอะไรเนี่ย
ออกกำลังกายเพื่อน ครับ
อันนี้คือคนเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับออกกำลังกาย
อ๋อเราไม่เล่นอย่างอื่นบ้างวะเนี่ยนี่แหละ
กระดึบครับ
ไอ้ยมันอย่างเงี้ยโอ๊ย เจ็บไหมนะ
ไม่เจ็บครับเป็นการทดลองครับด้วย
การทดลองเหรอ
เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิ นี่สงครามสงครามอาหาร
นี่เป็นอีกหนึ่งการแข่งขันครับสงครามกินด่วน
สงสัยจะได้มื้อเย็นแล้วนะ
ไม่ต้องรอดอ่ะ
บ๊ายบาย